Eggy Party สุดยอดเกมตะลุยฝ่าด่านที่ให้ feel คล้ายๆกับเกม Fall Guys ในเวอร์ชันมือถือเลยก็ว่าได้ ซึ่งจริงๆ แล้วผมมองว่าไอเดียทั้งสองเกมนี้เนี่ย เดิมทีมันน่าจะมาจากรายการชื่อดังอย่างโหดมันฮาของประเทศญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆดูทันกันนะ รายการนี้เป็นรายการที่โคตรตลกที่ต้องใช้ทั้งฝีมือ แต่หลักๆแล้วน่าจะใช้ดวงกันมากกว่า ในการที่จะตะลุยฝ่าด่านไปเรื่อยๆจนไปถึงด่านสุดท้ายเหมือนกับเกม Eggy Party และ Fall Guys เลย โอเคกลับมาที่เกมเจ้าไข่ซนกันดีกว่า เกม Eggy Party นั้นจะมีด่าน โหมดการเล่น และกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เล่นได้เล่นมากมาย ซึ่งการที่จะผ่านด่านไปได้นั้น ผู้เล่นนั้นจะต้องวิ่ง กระโดด หลบสิ่งกีดขวาง และเอาตัวรอดเพื่อขึ้นไปเป็นที่หนึ่งของเกมให้ได้ และแน่นอนว่าเกมตะลุยด่านสุดน่ารักแบบนี้ จะต้องหนีไม่พ้นกับระบบแฟชั่น ที่สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้อีกมากมาย บอกเลยว่าแต่ละชุดแต่ละ skin สวยๆกันทั้งนั้น หรือใครคิดว่า skin ที่อยู่ในห้างยังสวยยังไม่ถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ Eggy Party ก็ยังมีระบบ skin แฟชั่นแบบสุ่มกาชา บอกเลยว่า skin ที่อยู่ในกาชานั้นมีเอฟเฟกต์แสง สี เสียง ที่อลังการแบบขั้นสุดเลยก็ว่าได้ และแน่นอนว่าเกมดีๆ มี skin สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย มันจะต้องคู่กับร้านเติมเกมที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน ก่อนจะจบคลิป ผมขอแนะนำร้านเติมเกมนี้เลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Eggy Party ใช้เพียงแค่เลข UID เซิร์ฟเวอร์ และชื่อตัวละครเท่านั้น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการผ่อนชำระ ที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมยังมีบริการเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย เติมคุ้ม เติมง่าย เติมไวขนาดนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น